ชายคนหนึ่งขับไล่ภรรยาและลูกทั้งสามออกจากบ้านเพราะเชื่อว่าพวกเขาไม่ใช่เลือดเนื้อของตัวเอง แต่ใครจะรู้ว่าสิบปีต่อมา ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่กลับทำให้ทั้งชีวิตของเขาพังทลาย เรื่องราวของความเข้าใจผิดที่กลายเป็นบาดแผลลึกในหัวใจ และจดหมายฉบับสุดท้ายของภรรยาที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เมื่อความลับที่ถูกฝังมานานถูกเปิดเผยในคืนฝนตก คุณจะกลั้นน้ำตาไว้ได้หรือไม่เมื่อรู้ว่าความรักแท้ไม่เคยจากไปจริงๆสามียืนอยู่กลางห้องนั่งเล่น เสียงฝนตกกระทบหลังคาอย่างหนัก สายตาเย็นชาของเขาจ้องภรรยาและลูกทั้งสาม ออกไปจากบ้านนี้ซะ เสียงพูดนั้นเยือกเย็นยิ่งกว่าอากาศที่แทรกเข้ามาทางหน้าต่าง ภรรยาก้มหน้าน้ำตาไหลเงียบ เด็กทั้งสามเกาะชายเสื้อแม่แน่น ไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงไม่ยอมมองหน้า พวกเธอไม่เหมือนฉันเลยเขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน คำพูดนั้นแทงลึกเข้าในใจ เหมือนมีดบางเฉือนผ่านความรักที่เหลืออยู่ เธออุ้มลูกคนเล็กเดินฝ่าฝนออกไปจากบ้านหลังนั้น สิบปีผ่านไป บ้านเก่าที่เคยอบอุ่นกลายเป็นที่รกร้าง ชายคนนั้นเริ่มป่วยอาศัยอยู่คนเดียว วันหนึ่งมีเสียงเคาะประตู เขาเปิดออกเห็นชายหนุ่มในชุดสูทสีดำ ใบหน้าแปลกแต่แฝงความคุ้นเคย ผมมาหาคุณพ่อครับ หัวใจของเขาเต้นแรง ภาพเด็กชายในวันนั้นผุดขึ้นในหัว ชายคนนั้นยิ้มบางๆแม่บอกให้ผมมาบอกความจริง เรื่องที่คุณไม่เคยรู้ เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง กลิ่นดินเปียกโชยเข้ามา ราวกับโลกกำลังหายใจพร้อมกับเขา ชายคนนั้นหยิบซองจดหมายออกมา สั่นเล็กน้อยในมือ ในนี้คือผลตรวจที่แม่เก็บไว้สิบปี เขาเปิดซอง มองตัวหนังสือที่เรียงกันแน่น เลือดในกายเย็นเฉียบทันทีที่เห็นคำว่า ดี เอ็น เอ Match เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอักษรนั้นสั่นไหวในสายตา เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนในวินาทีนั้น มือของเขาชา เอกสารหลุดจากมือร่วงลงพื้น เสียงกระดาษกระทบพื้นเบาๆแต่ดังในใจราวฟ้าผ่า ไม่จริง เสียงของเขาแผ่วลง มันเป็นไปไม่ได้ฉันฉันจำได้ ชายหนุ่มก้าวเข้าใกล้ สายตาคมแต่นิ่งสงบ แม่บอกว่าวันนั้นคุณไม่ยอมฟังอะไรเลย เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีก เหมือนกำลังเยาะเย้ยความโง่ของเขาเอง กลิ่นดินชื้นลอยมาแตะจมูก ความทรงจำในวันที่ไล่พวกเขาออกจากบ้านย้อนกลับมาอย่างชัดเจน เสียงร้องไห้ของลูก มือเล็กๆที่เกาะแขนเขาไว้ แววตาภรรยาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทั้งหมดกลับมาชัดเจนในหัว เขาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ชายหนุ่มมองเขาเงียบๆก่อนพูดต่อ แม่ไม่โกรธคุณหรอกครับ เธอแค่เสียใจที่คุณไม่เคยเชื่อในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนถูกบีบแน่น แล้วแม่ของลูกล่ะตอนนี้อยู่ที่ไหน ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่ง หันไปมองสายฝนที่ไหลพรั่งพรู แม่จากไปแล้วครับเมื่อห้าเดือนก่อน โลกทั้งใบของเขาพังลงอีกครั้ง เสียงฝนกลายเป็นเสียงโหยหวนในหู เขาเอื้อมมือขึ้นกุมหน้า น้ำตาไหลปนกับเสียงสะอื้นที่ไม่อาจกลั้น ชายหนุ่มวางรูปถ่ายเก่าลงบนโต๊ะ ภาพครอบครัวในวันที่ยังยิ้มให้กัน เด็กสามคนในอ้อมแขนของแม่ และชายคนหนึ่งที่เคยหัวเราะอย่างภาคภูมิ แม่ฝากให้ผมเอาภาพนี้มาคืน เธอบอกว่าอย่าให้พ่ออยู่กับความว่างเปล่าอีกต่อไป เขามองภาพนั้น นิ้วสั่นแตะลงบนใบหน้าของภรรยา ใบหน้าที่เขาไม่กล้ามองวันสุดท้ายที่เจอกัน ฉันผิดเอง ผิดทั้งหมด ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น ดวงตาเริ่มแดง แม่พูดเสมอว่าสักวันคุณจะรู้ความจริง เสียงฟ้าผ่าดังขึ้น สายฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่าง เงาของพ่อและลูกสะท้อนอยู่บนกระจกบานใหญ่ ทั้งสองคนยืนเงียบ มีเพียงเสียงฝนที่ไม่ยอมหยุดตก และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยทำให้หัวใจของชายคนหนึ่งพังยับเยินเกินกว่าจะซ่อมแซมได้ เขาเงยหน้ามองชายหนุ่มตรงหน้า ลูกจะให้อภัยพ่อไหม ชายหนุ่มมองนิ่ง สูดลมหายใจลึก ผมไม่รู้ครับแต่ผมมาที่นี่เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ เขานิ่ง น้ำตาเอ่อจนมองไม่เห็น ในหัวกลับได้ยินเสียงของเธอ เสียงอ่อนโยนที่เคยพูดว่าบ้านคือที่ที่มีความรัก เขาหันไปมองภาพครอบครัวอีกครั้ง และในความเงียบงันของค่ำคืน เสียงฝนยังคงตก แต่ในใจของเขากลับเริ่มมีบางสิ่งที่อบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนาน มองภาพถ่ายในมือ รอยยิ้มของภรรยาในรูปดูเหมือนจะมีชีวิต รอยยิ้มที่เขาไม่ได้เห็นมานานเกินไป เสียงนาฬิกาเก่ากลางบ้านดัง ติ๊กต๊อก แต่ละจังหวะเหมือนเตือนให้เขาระลึกถึงเวลาที่เสียไป สิบปีที่เขาใช้ไปกับความดื้อรั้นและความไม่เชื่อใจ ชายหนุ่มเดินเข้าไปในบ้าน สายตากวาดมองไปรอบๆ ฝุ่นหนาเกาะเต็มชั้นวางหนังสือ กลิ่นอับของความเหงาอบอวลอยู่ทั่วห้อง คุณอยู่คนเดียวมานานแค่ไหนครับ เสียงคำถามเรียบๆแต่แทงเข้าใจ ชายคนนั้นเงียบไม่ตอบ แค่ยิ้มเศร้าแล้วพยักหน้าเบาๆ ตั้งแต่วันที่แม่กับลูกออกไป บ้านนี้ก็ไม่เคยมีเสียงหัวเราะอีกเลย ชายหนุ่มมองไปรอบบ้าน มือสัมผัสโต๊ะไม้เก่าที่มีรอยขีดจากตอนเด็ก ผมเคยนั่งตรงนี้วาดรูปกับแม่ เขาพูดเบาๆเหมือนคุยกับอดีต พ่อเงยหน้ามอง พ่อจำได้ วันนั้นฝนตกหนักเหมือนวันนี้ แม่ยิ้มให้ลูกแล้วพูดว่าอย่ากลัวเสียงฟ้าผ่า ทั้งสองหัวเราะเบาๆแต่เสียงหัวเราะนั้นสั่นไหว เพราะมันปนด้วยความเจ็บปวด แม่พูดถึงคุณบ่อยไหม เขาถามช้าๆชายหนุ่มพยักหน้า บ่อยครับแต่ไม่เคยโกรธเลย เธอแค่เสียใจที่คุณไม่เคยเชื่อในสิ่งที่เธอพูด คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดกลางใจอีกครั้ง เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ สายตาจ้องพื้น น้ำตาหยดลงบนฝุ่นบางๆที่ปกคลุมพื้นบ้าน ตอนนั้นพ่อคิดว่าแม่มีใครอีกคน แต่พ่อผิด ผิดทุกอย่าง ชายหนุ่มยื่นมือออกมา แต่มือของพ่อเบาๆสัมผัสนั้นอุ่นกว่าที่เขาคาดไว้ เป็นสัมผัสที่เขาไม่ได้รู้สึกมานานนับสิบปี แม่อยากให้คุณให้อภัยตัวเองครับ เธอบอกว่าทุกคนล้วนทำผิดได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้ายอมรับ เขาสูดหายใจลึก กลิ่นฝนและกลิ่นไม้เปียกชื้นเข้าจมูก ในหัวมีแต่เสียงของอดีต เสียงหัวเราะของลูกๆเสียงภรรยาเรียกชื่อเขาในตอนเย็น ทุกอย่างย้อนกลับมาพร้อมกัน ชายหนุ่มลุกขึ้น เดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นพัดเข้ามา เสียงฝนซาลงเหลือเพียงหยดน้ำที่ตกเป็นจังหวะ ไม่อยากให้ผมพาคุณไปดูบางอย่างครับ เธอฝากไว้ว่าถ้าคุณเปิดใจเมื่อไหร่ให้ผมพาไป เขาขมวดคิ้ว ไปไหน ชายหนุ่มยิ้มจางๆ ไปที่ที่แม่อยู่ในสิบปีที่ผ่านมาครับ หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง ความกลัวปนความอยากรู้ มือสั่นเล็กน้อยขณะคว้าเสื้อคลุม ทั้งคู่เดินออกจากบ้าน สายฝนหยุดพอดี เพียงละอองหมอกบางๆลอยเหนือพื้นถนน รถแล่นช้าๆไปตามถนนสายเดิม สองข้างทางมีต้นไม้ที่โตขึ้นจนจำแทบไม่ได้ แต่ทุกระยะกลับแฝงกลิ่นของความทรงจำ แม่อาศัยอยู่ที่นี่จริงเหรอ เขาถามขึ้นเบาๆขณะรถเลี้ยวเข้าทางแคบ ครับแม่เปิดร้านเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านนี้ เธอขายดอกไม้และเล่าเรื่องเกี่ยวกับพ่อให้ทุกคนฟัง เธอบอกเสมอว่าวันหนึ่งพ่อจะกลับมา น้ำตาของเขาไหลเงียบๆ ไม่มีคำพูดใดออกจากปาก เพราะหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดแน่นเกินเอ่ย รถหยุดหน้าร้านไม้เล็กๆ ป้ายเก่าเขียนว่ากลิ่นฝนดอกไม้และความทรงจำ กลิ่นหอมของมะลิแทรกเข้ามาทันทีที่เปิดประตู เขาก้าวเข้าไปอย่างช้าๆราวกับกลัวจะทำลายบางสิ่ง บนโต๊ะไม้ตรงกลางร้าน มีกล่องเล็กๆวางอยู่ ชายหนุ่มหยิบมันขึ้นมา แม่ฝากไว้ให้คุณ เขาเปิดกล่อง ข้างในมีจดหมายหนึ่งฉบับ และสร้อยคอเส้นเล็กที่เขาเคยให้ภรรยาในวันแต่งงาน มือของเขาสั่น เสียงหัวใจดังจนกลบทุกสิ่ง เขาค่อยๆคลี่จดหมายออก กระดาษนั้นมีกลิ่นหอมของดอกไม้จางๆ ตัวหนังสือที่คุ้นเคย ถึงคุณ เขาเริ่มอ่าน เสียงสั่นเครือในลำคอ แววตาสะท้อนแสงเทียนที่วางไว้ข้างๆ และในทุกคำคือบาดแผลเก่าที่ถูกเปิดออกอีกครั้ง ถึงคุณ ถ้าวันนี้คุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แปด แคม ซี คัพเฟิร์น สอง อ เจ เก้า เอ็ม สี่ ยู เอฟ หนึ่ง เจ เค เก้า เอส เอฟ แปด เจ พี ซี ซี ดี อาร์ ฉันไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร อาจจะเสียใจหรืออาจแค่เฉยชา แต่สำหรับฉันทุกวันที่จากมาไม่เคยมีวันไหนที่ไม่คิดถึงคุณ เขากลืนน้ำลาย ตัวหนังสือเบาบางแต่เหมือนมีน้ำหนักพันตัน มือของเขาสั่นจนกระดาษแทบหลุด วันที่คุณไล่ฉันออกไป ฉันไม่โกรธเลยนะ ฉันแค่เสียใจที่คุณไม่เคยมองเห็นในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ลูกๆทุกคนคือเลือดเนื้อของคุณ คือความรักที่เราสร้างมาด้วยกัน หยดน้ำตาแรกตกลงบนกระดาษ ซึ่งเป็นวงกลมเล็กๆบนตัวอักษร ฉันพยายามจะกลับไปหาคุณหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ขับรถผ่านหน้าบ้าน หัวใจมันก็เต้นแรงเกินไป กลัวจะเจอคุณในแบบที่ไม่อยากจำ เขาปิดตาแน่น ภาพวันนั้นแล่นเข้ามาอีกครั้ง เสียงตะโกนของตัวเองเสียงร้องของลูก เสียงประตูปิดดังสนั่น ทั้งหมดเหมือนยังอยู่ตรงหน้า สิบปีที่ผ่านมา ฉันสร้างร้านดอกไม้เล็กๆนี้ ทุกดอกไม้ที่ฉันจัด แปด แคม ซี คัพเฟิร์น สอง อ เจ เก้า เอ็ม สี่ ยู เอฟ หนึ่ง เจ เค เก้า เอส เอฟ แปด เจ พี ซี ซี ดี อาร์ ฉันสอนลูกให้รักและให้อภัย เพราะไม่อยากให้หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความแค้นแบบที่ฉันเคยมี คุณรู้ไหมลูกแต่ละคนมีบางอย่างเหมือนคุณมาก แววตาน้ำเสียงท่าทางตอนหัวเราะ ทุกครั้งที่ฉันเห็นฉันก็เหมือนได้เห็นคุณอีกครั้ง เขาก้มหน้าลง เสียงสะอื้นหลุดออกมาจากลำคอ มือกำสร้อยคอแน่น โลหะเย็นเฉียบแต่นำความทรงจำอุ่นๆกลับมา ฉันไม่รู้ว่าคุณยังเกลียดฉันอยู่ไหม แต่ถ้าไม่อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพื่อตัวฉัน แต่เพื่อตัวคุณเอง เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการให้อภัยแม้หัวใจจะยังเจ็บ เขาหยุดอ่าน หายใจถี่รัว ดวงตาแดงก่ำ เสียงฝนข้างนอกกลับมาดังอีกครั้งเหมือนประสานกับเสียงหัวใจของเขา ชายหนุ่มเดินเข้ามาเงียบๆวางมือบนไหล่พ่อเบาๆแม่เขียนจดหมายนั้นก่อนจะจากไปไม่กี่วันครับ เขาเงยหน้ามอง แสงเทียนส่องให้เห็นใบหน้าของลูกชายชัดเจน แววตาอบอุ่นเหมือนของแม่ไม่มีผิด แม่บอกว่าอยากให้คุณรู้ว่าเธอไม่เคยเกลียด เธออยากให้คุณปลูกดอกไม้สักต้น ไว้หน้าบ้านแทนคำขอโทษ เขาพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆแม่ของลูกนี่นะยังสอนพ่อได้เสมอ ทั้งสองคนยืนอยู่ในร้านดอกไม้เล็กๆลมหายใจอุ่นๆผสมกับกลิ่นดอกมะลิในอากาศ ชายชราเอื้อมมือไปหยิบเมล็ดดอกไม้ในกล่อง เมล็ดเล็กๆที่ภรรยาเคยปลูกไว้ ดอกนี้ชื่ออะไร แม่เรียกมันว่าคืนใจครับ เพราะเธอบอกว่ามันจะบานเฉพาะตอนฝนตก เขายิ้มน้ำตายังไม่หยุดไหล งั้นคืนนี้เรามาปลูกมันด้วยกันเถอะ ทั้งสองออกมานอกร้าน ฝนยังคงตกพรำ พื้นดินชื้นนุ่ม เขานั่งลงค่อยๆขุดหลุมเล็กๆชายหนุ่มช่วยประคองมือ สองรุ่นร่วมกันวางเมล็ดเล็กๆลงในดิน กลิ่นดินสดใหม่หอมขึ้นทันที เสียงฟ้าร้องเบาๆดังขึ้นบนฟ้า แต่คราวนี้เขาไม่กลัวอีกต่อไป เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดสนิท รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า แม่ของลูกคงกำลังมองอยู่ ชายหนุ่มยิ้ม ครับพ่อเธอมองอยู่แน่ๆหยดฝนสุดท้ายตกลงบนดิน กลีบดอกไม้แรกเริ่มแย้มออกจากเมล็ด เหมือนหัวใจของชายคนหนึ่ง ที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้การให้อภัยเป็นครั้งแรกในชีวิต ลมหายใจของเขาแผ่วช้า แต่เต็มไปด้วยความสงบที่ไม่ได้รู้สึกมานาน เสียงฝนค่อยๆจางลง แปด แค ซี คับเฟิร์น สอง อ เจ เก้า เอ็ม สี่ ยู เอฟ หนึ่ง เจ เค เอฟ เค เก้า เอส เอฟ แปด เจ พี ซี ซี ดี อาร์ เขามองดินที่เพิ่งกลบเมล็ดดอกไม้ นิ้วมือเปื้อนโคลนแต่หัวใจกลับเบาสบายอย่างประหลาด พ่อไม่คิดเลยว่าแค่ได้ปลูกต้นไม้ จะรู้สึกเหมือนปลดหินหนักออกจากอก ชายหนุ่มยิ้มบางๆแม่บอกว่าดอกนี้จะงอกเฉพาะในดินที่ผ่านฝน เพราะฝนคือสิ่งที่ชำระทุกอย่างให้เริ่มต้นใหม่ เขาพยักหน้า แหงนหน้ามองฟ้า เมฆเริ่มแตกเป็นช่องเล็กๆแสงจันทร์เล็ดลอดลงมาสะท้อนบนพื้นน้ำเป็นประกาย ตอนนั้นพ่อไม่เคยเข้าใจ เสียงของเขาสั่น พ่อคิดว่าความเข้มแข็งคือการไม่ยอมแพ้ แต่จริงๆแล้วมันคือการยอมรับว่าตัวเองผิด ชายหนุ่มเงียบ สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ เขาไม่พูดอะไร แค่ยืนอยู่ข้างๆในความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย ไม่นานลมพัดเบาๆ กลิ่นดอกมะลิจากในร้านลอยมาตามสายลม เขาสูดหายใจลึก และรู้สึกเหมือนกลิ่นนั้นห้อมล้อมหัวใจไว้ด้วยความอบอุ่น พ่ออยากไปที่สุสานแม่ไหมครับ ชายหนุ่มถามเสียงแผ่ว เธออยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เขาพยักหน้า มือกำสร้อยคอแน่นในฝ่ามือ พาพ่อไปเถอะพ่อควรไปตั้งนานแล้ว ทั้งคู่เดินไปตามถนนสายแคบ ฝนหยุดสนิทเหลือเพียงเสียงน้ำหยดจากชายคา ไฟถนนส่องทางด้วยแสงสีส้มอ่อนๆ เงาทั้งสองทอดยาวบนพื้น จนกระทั่งถึงเนินเล็กๆที่มีต้นโพใหญ่ ด้านล่างเป็นสุสานเรียงราย ชายหนุ่มหยุดตรงหน้าแผ่นหินสีขาว ชื่อที่สลักไว้ชัดเจน พีมน เขาทรุดลงช้าๆ มือนิ้วแตะไปบนชื่อที่เย็นเฉียบ พิมลพ่อกลับมาแล้ว เสียงสั่นสะท้อนออกมาเบาๆ พ่อขอโทษ คำสองคำนั้นสั้น แต่เต็มไปด้วยทุกปีที่ผ่านไปโดยไม่มีเธอ ลมพัดผ่านใบโพ เกิดเสียงกรอบแกรบเหมือนเสียงกระซิบ เขาหลับตา รู้สึกเหมือนมีใครบางคนวางมือลงบนไหล่ ในความเงียบงันนั้น เขาได้ยินเสียงในใจของเธอ เสียงที่อ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อน ฉันให้อภัยคุณแล้ว น้ำตาไหลอาบแก้ม ชายหนุ่มยืนอยู่ข้างๆ สายตาเปียกชื้นแต่แฝงด้วยรอยยิ้ม แม่คงดีใจมากครับที่คุณได้มาที่นี่ เขาพยักหน้า พ่ออยากให้แม่ได้รู้ว่า สิ่งที่เธอปลูกไว้ไม่ได้สูญเปล่า เขาหยิบเมล็ดดอก คืนใจ อีกเมล็ด ฝังไว้ข้างหลุมศพ แล้วพูดเบาๆว่า ให้มันเติบโตเหมือนความรักของเรา สายลมพัดแรงขึ้น กลีบดอกไม้แห้งปลิวตามอากาศ แสงจันทร์ส่องผ่านช่องใบโพตกลงมาบนหลุมศพ สวยงามราวกับภาพในฝัน เขานั่งเงียบอยู่นาน หัวใจค่อยๆอบอุ่น เหมือนได้พบสิ่งที่หายไปนานแสนนาน ลูก เขาพูดเสียงเบา พ่อจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ ที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง ชายหนุ่มยิ้ม แม่คงอยากให้เป็นแบบนั้นครับ บ้านหลังนั้นรอให้พ่อกลับไปเติมเสียงหัวเราะอยู่เสมอ ทั้งสองลุกขึ้น มองหลุมศพอีกครั้งก่อนจะหันหลังเดินจากมา ท้องฟ้าเริ่มมีดาวระยิบ อากาศสดชื่นหลังฝนตกใหม่ๆ ในหัวของเขา มีเพียงเสียงหนึ่งดังก้อง เสียงของภรรยา บ้านคือที่ที่มีความรักไม่ใช่แค่ที่พักอาศัย เขายิ้มเงยหน้ามองฟ้า หัวใจของชายคนหนึ่ง ที่เคยแตกสลาย กำลังเริ่มเต้นอีกครั้ง และในค่ำคืนนั้นเอง แสงแรกของการให้อภัย ได้กลับมาส่องสว่างในชีวิตของเขาอีกครั้ง อย่างเงียบงามและบริสุทธิ์ที่สุด รุ่งเช้าของวันใหม่ แสงแดดแรกสาดลอดผ่านม่านไม้ไผ่ เสียงนกส่งเสียงร้องปลุกชีวิตให้กลับมามีลมหายใจอีกครั้ง ชายคนนั้นยืนอยู่หน้าบ้านเก่า บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงทะเลาะ วันนี้กลับอบอวลด้วยกลิ่นดินและเสียงหัวใจที่สงบ เขาก้มตัวลง มือเปื้อนดินเล็กน้อยขณะรดน้ำต้น คืนใจที่เพิ่งเริ่มแตกหน่อ ใบอ่อนเล็กๆโผล่ขึ้นจากดิน สีเขียวสดสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ ที่มนมันงอกแล้วนะ เสียงพูดของเขาเบาแต่แฝงความอบอุ่น น้ำตาที่เคยมีกลับกลายเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยน ชายหนุ่มเดินเข้ามาจากด้านหลัง ถือแก้วกาแฟสองแก้ว พ่อกาแฟร้อนครับเหมือนที่แม่เคยชงให้ทุกเช้า เขารับแก้วด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ยกขึ้นจิบและหลับตา รสขมอ่อนๆกับกลิ่นหอมคุ้นเคย พาเขากลับไปสู่วันเก่าที่อบอุ่นในหัวใจ พ่อ ชายหนุ่มพูดเสียงเรียบ แม่คงอยากเห็นเรายิ้มแบบนี้ทุกวัน เขาพยักหน้า สายตาจับจ้องไปที่ต้นไม้เล็กๆตรงหน้า พ่อสัญญา จะดูแลมันเหมือนที่ควรดูแลครอบครัวตั้งแต่แรก เสียงลมพัดผ่าน กลีบดอกมะลิที่ปลิวจากร้านใกล้ๆลอยมาตกบนฝ่ามือของเขา เขาเงยหน้ามองฟ้า ราวกับเห็นใบหน้าของหญิงที่รัก ยิ้มละมุนที่ยังชัดในความทรงจำ ขอบคุณนะที่ให้อภัยพ่อ ชายหนุ่มยืนข้างๆพ่อ สายตาทั้งคู่มองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง เงาของพ่อกับลูกทอดยาวบนพื้นดิน เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์เหมือนความสัมพันธ์ที่กลับมางอกใหม่ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นท่ามกลางสายลม บ้านที่เคยเงียบเหงาเริ่มมีชีวิตอีกครั้ง และในเช้าวันนั้น ต้น คืนใจ ได้เบ่งบานเป็นครั้งแรก กลีบเล็กๆสีขาวนวลไหวไปตามแรงลม เปล่งประกายภายใต้แสงอาทิตย์ เหมือนสัญลักษณ์ของการให้อภัย และการกลับมารักอีกครั้งอย่างแท้จริง